Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับข้อมูลของเมือง Nod-Krai เมืองที่เล่นใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เกนชินและสิ่งที่เราจะได้เจอกันดีกว่า เนื่องจากที่แรกเนี่ยนึกว่า Nod-Krai จะเป็นเหมือน patch คั่นกลางเฉยๆที่ไม่ได้สำคัญอะไร มีไว้ปูทางก่อนไปเมืองน้ำแข็งอะไรแบบนี้ แต่หลังจากได้ดูคลิปอันนี้นะเป็นคลิปเรื่องราวเบื้องหลังของ Genshin Impact เริ่มจาก Nod-Krai นะ และในเพจเนี่ยก็มีลงรูปข้อมูลให้เรื่อยๆด้วย ดูแล้วเล่นใหญ่มากกว่าที่คิด เป็น patch ที่อาจจะใหญ่กว่า patch เนื้อเรื่องของเมืองต่างๆ ที่เราอาจจะเคยเจอมาเลยก็ได้นะ เพราะทีมงานเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าเป็น patch Nod-Krai หรือ patch หกจุด เอ็กซ์ อะไร แต่เขาจะเรียกเวอร์ชันนี้ว่าเป็น Song of the Welkin Moon บทเพลงของดวงจันทร์สุญญตานะแหมมีตั้งชื่อให้ด้วย เล่นใหญ่จัด ในเว็บของตัวเกมเนี่ยก็มีการโปรโมทข้อมูลถึงกลุ่มต่างๆ ที่เราจะได้เจอใน Nod-Krai ด้วยนะ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็คือน่าสนใจ และดูตึงสุดๆ และสิ่งที่ทำให้ตกใจมากเลยก็คือทีมงานบอกว่าเราจะได้ใช้เวลาอยู่กับ Genshin เวอร์ชัน Song of the Welkin Moon เนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีเลยทีเดียวนะ โดยเริ่มจาก patch ห้าจุดแปด เป็นต้นไป ยาวๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เทียบเท่ากับทวีปเลยก็ว่าได้ สิ่งที่เราจะได้เจอใน Nod-Krai เนี่ยก็เลยน่าสนใจมากๆ วันนี้เนี่ยก็เลยรวบรวมมาให้ได้ดูได้ฟังกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะอ่าซึ่งก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับ และฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Lucky Coin ซีซั่นสาม เติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนบนรถครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อันดับแรกครับทิศทางของการเล่าเนื้อเรื่องมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เพราะในแผ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่าเรื่องให้แตกต่างจากที่ผ่านมา โดยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าเรื่องราวของ Genshin Impact ก็เหมือนกับการทอผืนผ้าขนาดใหญ่นะ ในตอนแรกเนี่ยทางเกมเริ่มต้นด้วย สอง เส้นเรื่องหลักๆก็คือ หนึ่ง การผจญภัยผ่านเมืองต่างๆ และ สอง การตามหาแฝดอีกคนหนึ่ง และในไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยสเกลเนื้อเรื่องมันเริ่มขยายขนาดใหญ่มากขึ้น และเมื่อทางผู้พัฒนาเนี่ยเขามองย้อนกลับไป เขาเห็นว่าเนื้อเรื่องของ Genshin Impact เนี่ยมันเล่าไว้กระจัดกระจายสุดๆ วงเล็บซึ่งเห็นด้วยนะ <laughs> ผมเห็นด้วยเลย เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไปอยู่ในเอกสารบ้าง ไปซ่อนอยู่ในภาพวาดบ้าง บางอย่างเนี่ยต้องตีความเองอีก บางอย่างไปอยู่ตาม artifact คือมันมีเหมือนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆที่มันอยู่นอกเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเยอะสุดๆเลยนะ ที่บางทีเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นคลิปย่อยแยกออกไปคลิปนึงได้เลยนะ ที่แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าทาง dev เขารีบที่จะเล่าเนื้อเรื่องให้มันไปไวๆ โดยเฉพาะเนื้อเรื่องหลักที่มันต้องยึดตามเมืองเนาะ เนื้อหาพวกนี้มันก็เลยต้องถูกตัดออกไป และย้ายไปอยู่ในสิ่งต่างๆที่พูดไปก่อนหน้านี้แทน และเขาก็บอกว่าเขาเริ่มเห็นว่าการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันดูผิดปกติ เพราะในฐานะคนสร้างเกมอาจจะลืมไปว่าปริมาณข้อมูลที่พวกเขามี ไม่ใช่สิ่งที่ผู้เล่นอย่างเรามี ประมาณว่ามุมมองของคนสร้างที่เขาดูเนื้อเรื่องอยู่แล้วเนี่ยกับมุมมองของผู้เล่นมันต่างกัน เช่นบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องตามเอกสารต่างๆ จะดูข้อมูลได้ก็แค่ในเนื้อเรื่องหลักเท่านั้น มันก็เลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยพลาดเนื้อหาบางอย่างที่มันสำคัญมากๆไป ดังนั้น Nod-Krai เนี่ยเป้าหมายหลักของผู้พัฒนาในเมืองนี้ก็คือการรวบรวมเนื้อเรื่องต่างๆที่มันดูกระจัดกระจายเข้าด้วยกันอย่างง่ายๆนะเพราะฉะนั้นสถานที่ดำเนินเนื้อเรื่องหลักอย่างเมืองนี้เนี่ยก็เลยถูกออกแบบมาให้เหมือนเป็นสถานที่ในอุดมคติอารมณ์เหมือนเป็นรัฐปกครองตนเองไม่มีเทพไม่มีกฎหมายที่สามารถนำกลุ่มต่างๆที่มีในแท่แวะเนี่ยเข้ามาแสดงบทบาทอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องเกรงใจใครทั้งนั้นเลยนะคล้ายๆกับเมืองก็อตแธมซิตี้ในจักรวาล ดี ซี นั่นเองก็ดูน่าจะใส่นัวมากๆสำหรับเมืองนี้นะฮะ และสองภูมิประเทศของ Nod-Krai นะทาง dev ได้บอกไว้ว่า Nod-Krai เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับประเทศกลุ่มนอร์ดิกเช่นนอร์เวย์หรือไอซ์แลนด์ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคยุโรปตอนเหนือนะห้อมรอบด้วยคาบสมุทรแหว่งๆที่โดนกัดเซาะไปซึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจของหลายๆเกมเกมอื่นที่นำไอเดียภูมิประเทศแบบนี้มาใช้เช่นกันเช่น World of Warcraft หรือ The Witcher สาม Wild Hunt เป็นต้นนะที่เป็นหมู่เกาะนะฮะ ในเกมเนี่ย Nod-Krai เนี่ยจะตั้งอยู่บนขอบของแทแวตหรือขอบโลกของเกนชินเลยแหละและอยู่ไม่ไกลจากเซตนายาที่สำคัญคือบางคนใน Nod-Krai เนี่ยมีพลังพิเศษได้ด้วยแบบไม่ต้องมี vision นะแล้วว่ากันว่าพลังลึกลับนี้เนี่ยอยู่มาก่อนที่พลังธาตุทั้งเจ็ดจะปรากฏขึ้นในแทแวตซะอีกซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เจอไปแล้วด้วยคนหนึ่งที่เป็น เอ็น พี ซี เด็กชื่อว่าเฮลกาในกิจกรรมบันทึกเส้นทางของบิฮิมอสใน patch ห้าจุดสามนะ แล้วก็ในด้านเทคโนโลยีครับในแทแวตเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มักจะติดภาพจำที่ว่าเทคโนโลยีของโลกนี้เนี่ยมันถูกเซตให้อยู่ในช่วงยุคกลางประมาณศตวรรษที่สิบห้าดูได้จากเมืองที่เราเห็นผ่านๆมาแต่ในช่วงห้าปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเทคโนโลยีด้านต่างๆของแทแวตไปไกลมากๆนะเช่นในเนตลันน่ะที่มีเทคโนโลยีมังกรโบราณหรือในเมืองอื่นๆเนี่ยก็ดูจะมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองทีนี้สำหรับ Nod-Krai เนี่ยที่มีกลุ่มต่างๆมารวมกันอยู่มากมายพวกเขาเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าเมืองอื่นๆอย่างมากนะรวมถึงทิวทัศน์ของเมืองที่ไม่ซ้ำใครด้วยเอาง่ายๆคือเจริญเรื่องเทคโนโลยีที่สุดแบบที่ไม่เห็นที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะ อีกอย่างนึงคือเขาบอกว่าจะมีเสาวาร์ปที่แตกต่างจากเมืองอื่นด้วยนะเพราะที่ผ่านมาตลอดเนี่ยเสาวาร์ปมันจะเป็นรูปปั้นของเทพประจำเมืองไงแต่ที่นี่ Nod-Krai เนี่ยไม่ได้ศรัทธาเทพใดๆเลยที่เป็นอาคอนนะ เขาจะมีรูปปั้นที่สร้างโดยคนในท้องถิ่นที่ศรัทธาในเทพธิดาแห่งดวงจันทร์เลยอาจพูดได้ว่านอกจากการแย่งชิงพลังของดวงจันทร์แล้วเนี่ยเสาก็จะเป็นสิ่งที่ถูกแย่งชิงด้วยเช่นกันซึ่งแต่ละกลุ่มครับก็จะมีเสาประจำถิ่นของตัวเองที่เป็นเสาหน้าตารูปร่างแปลกๆอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลย ทีนี้ลุงลิเบนเนี่ยพ่อค้าขาประจำที่ชอบมา spoil ในเรื่องให้เราฟังเกี่ยวกับเมืองถัดไปของเราเนี่ยก็ได้เคยบอกเราด้วยนะว่าเขาเคยไปที่ Nod-Krai ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเซตนายาที่นั่นเนี่ยมีผู้คนมากมายจากทุกสารทิศมารวมตัวกันและป่าเถื่อนสุดๆมีกฎระเบียบเป็นของตัวเองอีกด้วยนะยังไม่ทันเข้าเมืองเลยลุงลิเบนเล่าว่าถูกคนเร่ร่อนปล้นระหว่างทางแถมโดนรังแกอีกแล้วก็ไม่มีกองอัศวินไม่มีศาลพิพากษาหรืออะไรทั้งนั้นแต่ก็ยังโชคดีมีกลุ่มสมาคมการค้าวอนิชที่เป็นกองกำลังขนาดใหญ่ช่วยตามหาสินค้าของลุงลิเบนกลับมาได้แถมยังเหมาสินค้าลุงแกด้วยนะ ก็นี่แหละจากคำบอกเล่าของลุงลิเบนเนี่ยก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างเถื่อนสุดๆไปเลยนะฮะ ถัดไปอย่างที่สามเกี่ยวกับดวงจันทร์นั่นเอง ขนาดถึงตั้งชื่อเวอร์ชันว่า Song of the Welkin Moon เลยนะ เพราะฉะนั้นดวงจันทร์เนี่ยเป็นธีมหลักของเวอร์ชันนี้เลย และเป็นคำสำคัญมากๆที่เราจะได้พบเจอบ่อยใน Nod-Krai นะฮะ ซึ่งในหน้าเว็บของเกนชินก็มีการเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วยว่า เทพธิดาจันทราทั้งสามที่เคยชักจูงโลกในยุคปฐมกาล ผู้นำพาความรักและความกระตือรือร้นมาสู่โลกใบนี้ได้จากไปแล้ว แต่ผู้คนที่ไล่ตามกระแสน้ำขึ้นน้ำลงก็ยังคงร้องเพลงและสวดภาวนาต่อไป เพราะเทพธิดาจันทราองค์ใหม่กำลังจะกลับมา คือในเกนชินเนี่ยเล่นกับเรื่องพระจันทร์แล้วก็มีศัพท์อะไรพวกเนี้ย มาพอสมควรอยู่แล้วนะ เขาบอกว่าในสมัยอดีตเนี่ยแทแวดเคยมีดวงจันทร์สามดวงด้วยกัน ก็คือมีมาตั้งแต่ยุคมังกรปกครองเลยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่พลังดั้งเดิมของดวงจันทร์ที่เป็นพลังบริสุทธิ์และทรงพลังมากเนี่ยทำให้ผู้คนมากมายหลายกลุ่ม ถูกล่อลงไปที่นี่ด้วยพลังของดวงจันทร์ บางกลุ่มเนี่ยต้องการยึดครองมันเป็นของตัวเอง บางกลุ่มพยายามทำลายมัน และแน่นอนว่ามีกลุ่มที่มีเหตุผลอื่นแฝงอยู่ด้วย จนทำให้เกิดความขัดแย้งและความร่วมมือระหว่างกลุ่มต่างๆ ซึ่งเราจะได้เจอใน Nod-Krai นั่นเองนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับดวงจันทร์สามดวงอันนี้เนี่ยมันก็เคยถูกกล่าวถึงมานานแล้วด้วย แต่แทบไม่เคยถูกเล่าในเนื้อเรื่องหลักเลยนะอย่างที่เดฟบอกไปในตอนแรกนี่แหละ ที่เนื้อเรื่องมันกระจัดกระจายมาก เช่นข้อมูลแรกเนี่ยมาจากหนังสือป่าไผ่ใต้แสงจันทร์ยามค่ำคืน ที่ได้บอกว่า ในอดีตอันยาวนานมีดวงจันทร์อยู่สามดวงบนท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเธอเป็นพี่น้องกัน พวกเธอมีอายุยืนยาวกว่าเทพแห่งหิน และพวกเธอเกิดก่อนก้อนหินในท่าเรือรีเวเสียอีก ดวงจันทร์ทั้งสามดวงเป็นลูกสาวของบทกวีและบทเพลง และเป็นราชินีแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเธอจะเคลื่อนขบวนไปในรถม้าสีเงิน และทุกสิบวันหนึ่งในสามพี่น้องจะผลัดเปลี่ยนกันขึ้นครองบัลลังก์หมุนเวียนไปอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งวันนั้น วันที่หายนะมาเยือน และมีบรรทัดหนึ่งเขียนว่า ต่อมาภัยพิบัติได้ทำลายรถม้าของราชินีและทำลายโถงแห่งดวงดาว สามพี่น้องแห่งราตรีกาลก็กลายเป็นศัตรูกัน และลงเอยด้วยความตาย สุดท้ายเหลือเพียงร่างอันซีดเซียวร่างเดียวที่คอยเปล่งแสงอันเยือกเย็นยามค่ำคืน ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงพระจันทร์ดวงปัจจุบันที่เราเห็นในเกมนั่นเองนะ ซึ่งมันก็ไป make sense กับหลายอย่างที่เราชินมาอยู่แล้วเกี่ยวกับพระจันทร์ในเกมนี้เช่นเรซินนะที่เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็พรพระจันทร์อย่างเงี้ย พรพระจันทร์ที่พูดมาจนชินปากแล้วอะคือเรื่องราวเกี่ยวกับดวงจันทร์มันถูกสอดแทรกมาในเกมมานานมากแล้ว และผมเองเนี่ยก็ไม่เคยเอะใจเลยว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่าอะไรพรพระจันทร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะจนโอ้โหไอเนื้อเรื่องบทนี้แหละ พระจันทร์มาเต็มนะฮะล่าสุดในนัทรันเนี่ยเราได้เห็นผ่านเนื้อเรื่องหลักเลยด้วยว่ามีเศษซากของดวงจันทร์ที่ลอยอยู่ด้านหลังท้องฟ้าปลอมของแทแวตในตอนที่มาวิก้าเนี่ยชกท้องฟ้าจะเป็นรูนั่นแหละนะ และในตอนท้าย quest เนื้อเรื่องของนัทรันเนี่ยมาวิก้าก็ได้บอกได้ว่าชิ้นส่วนที่อยู่ๆเนี่ยปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าของนัทรันถูกเรียกว่าซากจันทราโบราณ เป็นของที่หลงเหลือจากเทคโนโลยี Secret Source ของยุคมังกรโบราณ และในข้อมูลของเว็บเกนชินเนี่ยก็มีการขยายความเกี่ยวกับดวงจันทร์ทั้งสามดวงนี้ด้วยนะว่าจุดจบแต่ละดวงเป็นยังไง และผลที่ตามมาหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะหนึ่งคือเมื่อจันทร์สีรุ้งแตกสลายเงาสีชาติจมหายสู่ห้วงทะเลลึกสองเมื่อจันทรานิรันดร์ร่วงหล่นฟ้าดินพลันพลิกผันสามเมื่อจันทร์น้ำค้างแข็งหยุดหมุนอาณาจักรทั้งปวงกลับสู่ความพินาศซึ่งดวงที่สามนี่แหละน่าจะเป็น key หลักในเนื้อเรื่องของ Nod-Krai เลยนะและในเว็บเนี่ยมันจะมีดวงจันทร์อีกหนึ่งดวงอยู่ตรงกลางใหญ่สุดเลยโดยคำอธิบายเนี่ยบอกไว้ว่าโลกไม่ได้รับการปกป้องจากความเป็นนิรันดร์เนี่ยกำลังก้าวสู่จุดจบจนกระทั่งจันทร์ดวงใหม่ ลอยขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อขับเคลื่อนโชคชะตาและเหมือนจะมีคนนั่งอยู่ด้วยนะและสุดท้ายที่ดูเหมือนเป็นคำทำนายในเว็บไซต์ได้บอกไว้ว่าผู้คนบนโลกที่อยู่ภายใต้แสงจันทร์โปรดรอคอยการโคจรของดวงจันทร์ที่จะนำคำชี้แนะใหม่มาให้จากข้อความนี้เนี่ยก็เป็นการบอกใบ้ว่าแทแวจะมีดวงจันทร์ดวงใหม่เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนโชคชะตาอีกครั้งก็มารอดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะฮะและต้องบอกเรื่องราวของดวงจันทร์ในแท่แวะเนี่ยจากที่อ่านอ่านมามันตีความได้หลากหลายมากนะบางคนบอกว่าเป็นระบบที่คอยตรวจจับสิ่งแปลกปลอมในแท่แวะก่อนที่พาเนสจะลงมายึดโลกบางคนบอกว่ามันอาจจะเป็นดาวเทียมก็ได้หรือมันอาจจะมีตัวตนจริงๆแล้วถือครองพลังในการกำหนดโชคชะตาของแท่แวะก็ได้คือถ้าลงรายละเอียดเนี่ยโอ้โหมันแตกทฤษฎีไปได้เยอะมากๆก็มารอดูในเกมจริงดีกว่าจะได้ลุ้นไปพร้อมกันนะฮะ ทีนี้หัวข้อที่สี่มาดูกันว่าใน Nod-Krai เนี่ยเราจะได้พบกับใครและกลุ่มไหนบ้างนั่นเองนะอ่ากลุ่มแรกครับที่ทีมงาน spoil แล้วว่าเราจะได้เจอแน่นอนคือกองอัศวินฟาวเนียสนั่นเองที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะนำโดย Grand Master วาก้าในตำนานซึ่งเราจะได้เจอหน้าแล้วสักทีหลังจากโดนพูดถึงมาตั้งแต่เกมเปิดโดยวาก้าเนี่ยกำลังสืบสวนบางอย่างที่ทีมสำรวจค้นพบระหว่างการเดินทางอยู่ใน Nod-Krai ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมยังกลับมอนสเตดไม่ได้สักทีและยังดันเอาม้าไปหมดเมืองด้วยนะฮะ สองครับแน่นอนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มฟาตุยนั่นเองนะภายใต้คำสั่งสูงสุดของโอการแห่งดาราสีจางเหล่าผู้บริหารฟาตุยเนี่ยถูกเรียกตัวกลับมายังเซนนายาและมุ่งหน้าไปที่ Nod-Krai นะผู้คนที่นี่เนี่ยก็คาดเดาว่ากองกำลังที่ถือธงดาราสีจางนี้มาเพื่ออะไรหรือมาเพื่อใครกันแน่ในตอนท้ายของ Archon Quest ของนัทแลนด์เนี่ยมีเบาะแสอยู่แล้วนะเพราะมาอูก้าเนี่ยบอกแล้วว่าเธอได้ทำข่าวกรองอีกอย่างหนึ่งก็คือในเวลานี้เนี่ยทีมฟาตุยเล็กๆมีแอบเข้ามาในนัทลันซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นลูกน้องของ The Doctor และแหล่งกบดานของพวกเขาเนี่ยอยู่ในดินแดนที่มีประวัติอันยาวนานและอยู่ไม่ไกลจากเชนนายาก็คือ Nod-Krai นั่นเองนะฮะนี่คือปูไว้แล้วนะเพราะฉันคิดว่าคนที่น่าจะได้เจอชัวร์ๆและมีบทเด่นมากๆใน Nod-Krai ก็คือ Dottore นั่นเองนะ ที่เป็นเหมือนหัวเรือใหญ่ในการวางแผนชิงพลังของดวงจันทร์ และครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรอบที่สองแล้วด้วยเพราะเมื่อห้าร้อยปีก่อน Dottore ก็เคยจะมาชิงพลังของดวงจันทร์แต่ไม่สำเร็จแต่ว่าเจ้าตัวในตอนนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะพอใจก็เดาว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะอยู่ในแผนของพี่หมอเราหมดแล้วแหละซึ่งข้อมูลนี้ก็มาจาก Artifact เซตใหม่ด้วยนะอย่าง Long Night Oath ก็ไปหาอ่านกันได้นะก็มาดูกันว่าพี่หมอ Dottore ของเราเนี่ยจะมาโชว์ฝีมือความชั่วร้ายอะไรให้เราดูอีกและจะมีผู้ทหารคนไหนอีกบ้างที่มา มีบทบาทในตัวเมืองนี้นะก็มาดูกันสำหรับแก๊งนี้แก๊งฟาตุยนั่นเอง ถัดไปกลุ่มที่สามก็คือ Frost Moon Scions หรือลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งเป็นลูกหลานของอาณาจักรทองคำในตำนานที่เลือกจะอาศัยอยู่ในป่าเขาหลังจากละทิ้งอารยธรรมยุคเก่าที่มีความศรัทธาต่อเทพจันทราอย่างสูงมากๆนะแต่เมื่อฟาตุยมาถึงเนี่ยบางทีความสงบสุขที่เคยมีมาแต่ก่อนแต่ใดอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วก็เป็นไปได้นะกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะมีความคล้ายกับพวกดรูอิดจากตำนานเซลติก คนในกลุ่มนี้เนี่ยเขาถือว่าวัตถุท้องฟ้าและดวงดาวเป็นพระเจ้าของพวกเขาแน่นอนว่าพระจันทร์เนี่ยก็เช่นกันนะซึ่งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็อาศัยอยู่ในพื้นที่เรียกว่าเกาะฮีซิ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการกล่าวถึงกลุ่มคนที่บูชาดวงจันทร์ก่อนหน้านี้ก็มีนะ เพราะฉะนั้น กลุ่มนี้เนี่ยก็อารมณ์เหมือนคนพื้นเมืองที่มีการบูชาพระจันทร์อย่างมากๆเป็นเหมือนเทพเลยก็ว่าได้และแน่นอนว่าอุดมคติของกลุ่มนี้เนี่ยขัดแย้งกับฟาตูอย่างมากแน่นอนนะคือสองกลุ่มนี้เจอหน้ากันนี่ไม่มีดีอะซัดกันแน่ๆนะฮะ กลุ่มที่สี่ก็คือสมาคมการค้าวอยนิชนะฮะเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยขั้นพื้นฐานเหล่าพ่อค้าในนาชาทาวเนี่ยก็เลยได้จัดตั้งสมาคมการค้าขึ้นแต่ว่าสมาคมนี้เนี่ยมันจะควบคุมพวกอาชญากรต่างๆที่อยู่นอกเหนือกฎหมายได้ไงล่ะก็ต้องบอกว่ามันมีอยู่คนหนึ่งนะอ่าใช้คำว่าคนหนึ่งแล้วกันที่ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกกลัวได้หมายถึงพวกอาชญากรน่ะกลัวได้เลยนะเป็นสตรีผู้เป็นเจ้าของเคหาสน์แห่งความลับนั่นเองนะฮะ วอยนี่เนี่ยเป็นกลุ่มของพ่อค้านะที่มีกองกำลังขนาดใหญ่มากโดยฐานปฏิบัติการหลักของพวกเขาเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่านาชาทาวน่าจะอารมณ์เหมือนเป็นเมืองจุดศูนย์กลางค้าขายอะไรเงี้ยนะกลุ่มนี้แหละก็เป็นกลุ่มที่ช่วยลุงลิเบนตามสินค้าที่ถูกขโมยไปจนได้คืนมาแถมเหมาสินค้าลุงแกด้วยน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นคนดีนะแล้วก็สมาคมการค้าวอยนี่เนี่ยก็จะมีผู้อยู่เบื้องหลังที่มีอำนาจสุดๆก็คือเคหาสน์แห่งความลับโดยกลุ่มนี้เนี่ยก็จะรับแต่งานตึงๆหรืองานที่เป็นความลับเท่านั้นส่วนตัวเนี่ยผมเดาจากที่เห็นในโพสต์ใน Facebook ของ Official นะ ว่าสตรีคนเนี้ยสตรีผู้เป็นเจ้าของเคหาสน์แห่งความลับเนี่ยเป็นตัวละครที่เอามาขายแน่ๆ <laughs> ดูท่าแล้วเนี่ยโอ้โหอารมณ์เหมือนเป็นผู้มีอำนาจที่อยู่ฝั่งคนดีนิดนึงอ่ะดูดูท่าทางน่าจะช่วยเราด้วยนะอันนี้เดานะ <laughs> เดาล้วนๆเลยแล้วก็กลุ่มที่ห้าก็คือ The Wild Hunt การล่าอันบ้าคลั่งอันนี้ได้แรงบันดาลใจจาก The Witcher แน่ๆนะเขาบอกเป็นกองทัพแห่งอบิสที่เคลื่อนพลข้ามป่าและหุบเขาราวกับพายุคลั่งถ้าคุณกล้าเสี่ยงเข้าไปใกล้พอคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบอันน่าขนลุกของพวกมันด้วยซ้ำเหล่ามอนสเตอร์ที่ไร้ซึ่งวิญญาณเหล่านี้เนี่ยดูเหมือนกำลังตามหาบางสิ่งบางอย่างอยู่เงียบๆนะทาง dev เนี่ยเขาบอกว่า Wild Hunt ในเกนชินเนี่ยคือกองทัพวิญญาณเหตุผลหนึ่งที่ Nod-Krai เนี่ยเป็นพื้นที่ปกครองตัวเองเพราะว่ามันตั้งอยู่บนขอบของเทเวตที่หลังจากภัยพิบัติในคาเดอาเมื่อห้าร้อยปีก่อนนี่เป็นพื้นที่แรกเลยที่ถูกกัดกร่อนโดยอบิสดังนั้นกองกำลังอบิสที่มีอยู่ใน Nod-Krai เนี่ยจะมีพลังที่มหาศาลกว่าที่อื่นและกองกำลังเหล่านี้เนี่ยรวมตัวกันเป็นภัยพิบัติที่มีชื่อว่า Wild Hunt มาอย่างยาวนานเลยนะฟังแล้วก็เหมือนเป็นพวก monster ในอบิสนี่แหละที่ดู aggressive ผิดปกตินะอารมณ์เหมือนแบบบุกโจมตีไล่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทางอย่างโหดเหี้ยมนั่นเองนะแม่ผมเล่น The Witcher สามนานแล้วแต่ผมจำได้คุ้นๆว่า Wild Hunt ในเกมนั้นน่ะหน้าตาคล้ายๆนี้เลยนะฮะและพอ Nod-Krai เนี่ยมี The Wild Hunt เนี่ยจะมีองค์กรที่อยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณเพื่อต่อสู้กับมันนั่นคือกลุ่มที่หก Light Keepers ผู้เฝ้าประภาคารองค์กรโบราณที่ต่อต้านการรุกรานและการล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของอบิสมาเป็นเวลานานเพื่อปกป้องอิสรภาพและสันติภาพของ Nod-Krai และเคยได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ในอดีตเมื่อต้องเผชิญกับภัยคุกคามใหม่เหล่าทหารประภาคารรุ่นใหม่จะยังสามารถทำภารกิจของตนได้สำเร็จได้หรือไม่นะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ชื่อนี้ถูกพูดถึงใน patch ห้าจุดห้า เนี่ยใน Artifact ใหม่ Long Night's Oath ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของ Wild Hunt ขององค์กรนี้ด้วยไปอ่านกันได้เลยนะพวกเขาเหล่านี้เนี่ยคล้ายๆกับทหารรักษาชายแดนที่คอยลาดตระเวนบริเวณใกล้ๆกับ Nod-Krai เพื่อปกป้องผู้คนจากอบิสและ Light Keepers เนี่ยยังกองกำลังทหารที่มีระเบียบวินัยเคร่งครัดอย่างมากด้วยนะผมว่าแบบนี้ต้องมีกำแพงใหญ่ๆชื่อ The Wall แล้วแล้วก็มี Light Keepers อยู่บนกำแพง <laughs> โอเคไปที่กลุ่มที่เจ็ดนะกิลด์นักผจญภัยนั่นเองนะอันนี้ก็มีอยู่แล้วนะมีทุกที่นะมุ่งสู่ดวงดาวและก้นเหวและ Nod-Krai เนี่ยบอกเลยเป็นสวรรค์ของนักผจญภัยเลยก็ว่าได้ขาดกิลด์นักผจญภัยไปไม่ได้เลยนะแล้วมีบุคคลสำคัญจากสำนักงานใหญ่ของกิลด์นักผจญภัยคนหนึ่ง กำลังเตรียมการต้อนรับการมาเยือนของคุณด้วยโอ้โหอยากรู้เลยว่าจะเป็นใครนะฮะ กลุ่มที่แปดครับก็คือกองโจรล่าสมบัตินั่นเองกลุ่มนี้เนี่ยเราเคยเห็นเป็นมอนกิกี้มันตั้งแต่เปิดเกมเปิดเลยนะ มากับกลุ่มฟาตุยแต่แรกเลยแต่ก็ยังไม่เคยเห็นตัวละครหลักของแก๊งนี้เลยนะเห็นแต่กีกี้มาตลอดแต่ข้อเท็จจริงที่ไม่ค่อยมีใครรู้คือ Nod-Krai เป็นแหล่งกำเนิดของกองโจรล่าสมบัติเลยที่ตอนนี้เนี่ยกระจายตัวอยู่ทั่วทวีปนั่นแหละนะและสมบัติอันยิ่งใหญ่ที่จอมโจรรีมิลเลอร์ผู้ปรารถนาจะสร้างโลกที่ไร้พรมแดนทิ้งเอาไว้นั้น ว่ากันว่าก็ฝังอยู่ที่นี่ด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวละครหลักๆของเกมนี้เนี่ยอาจจะมาเจอเราใน Nod-Krai ก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะ กลุ่มที่เก้าครับคือภูตแห่งแดนหิมะ เราผู้ที่เคยติดตาม เบลยิซานะเทพแห่งน้ำแข็งรุ่นแรกและปกครองแดนเหนือทั้งหมดตอนนี้เนี่ยตกต่ำล่มสลายไปแล้วแต่ก็ยังคงมีอิทธิพลต่อประเทศนี้ในแบบของตนเอง เมื่อภัยพิบัติใกล้เข้ามาทุกทีพวกเขาจะตัดสินใจอย่างไรนะ อันนี้มีการเฉลยด้วยนะว่าเทพน้ำแข็งรุ่นแรกเนี่ยน่าจะก่อน Tsaritsa นะมีชื่อว่าเบลยิซานะแล้วก็มีเหล่าผู้ที่แข็งแกร่งเนี่ยคอยปกครองแดนเหนือทั้งหมดอยู่แล้วก็มีพูดถึงภัยพิบัติที่ใกล้เข้ามาด้วยนะ อารมณ์แบบ Winter is coming นะก็ยังคงมีธีม The Wall เข้ามาผสมนะ หรือว่า Wild Hunt มันจะไม่ได้ได้รับอิทธิพลจาก The Witcher แต่มันจะมาจาก White Walker นะ <laughs> ก็อันนี้ก็ <laughs> ผมก็รอดูต่อไปนะแล้วก็กลุ่มที่สิบครับ Workshop ครัมเค้กกรุ้งกริ้งนะอะไรเนี่ยทำไมชื่อกลุ่มนี้มันแบ๊วจังเขาบอกเดิมทีเป็นเพียงห้องทำงานขนาดเล็กที่สาวน้อยอัจฉริยะคนหนึ่งใช้ในการวิจัยเครื่องทำครัมเค้กที่อร่อยที่สุดแต่เมื่อสิ่งประดิษฐ์อันประณีตมากมายถือกำเนิดขึ้นที่นี่เนี่ยก็ค่อยๆกลายเป็นเวิร์กช็อปจักรกลที่มีชื่อเสียงแต่ถ้าจะขอให้อัจฉริยะคนนั้นทำงานให้ก็ต้องทำตัวดีๆหน่อยไม่งั้นชิ้นส่วนที่คุณได้มาอาจทำครัมเค้กที่รสชาติแย่สุดๆออกมาให้คุณได้ทุกเวลานะอันนี้อ่านแล้วเหมือน feel แบบเป็น Iron Man ที่เป็นแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยนะอารมณ์เหมือนเป็นเวิร์กช็อปเทคโนโลยีสูงแห่งเมืองนี้นะ ก็อ่าคนนี้ก็อาจจะเป็นตัวละครที่เราเล่นได้อีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มสิบเอ็ด ที่แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือสภาแม่มด Hexenzirkel นั่นเองนะฮะถูกพูดถึงใน trailer ด้วยสุดยอดเลยนะเพราะฉะนั้นเหล่าแม่มดเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะเพราะ Nod-Krai เนี่ยมีผู้คนจากมากมายหลายทวีปเป็นเวทีของความขัดแย้งและละครที่แสดงออกมาสืบทอดกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยบอกเลยอยากเห็นหน้าที่สุดแล้วแล้วจากคำโปรยเนี่ยเหมือนจะมานั่งจิบชาดูคนตีกันใน Nod-Krai เนี่ยคือชิลจัดเลยกลุ่มเนี้ยใครอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาคมแม่มดเนี่ยเคยทำคลิปเจาะลึกให้ไปแล้วนะก็ไปย้อนดูกันได้ก็นี่แหละทั้งหมดสิบเอ็ดกลุ่มที่เราจะได้เจอทั้งหมดเลยใน Nod-Krai ก็สมกับเป็น patch ใหญ่เลยนะที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เกนชินเลยก็ว่าได้เพราะเปิดตัวกลุ่มละครตัวใหม่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะมีไซส์เท่ากับแบบเป็นทวีปหนึ่งเลยนะเป็นหนึ่ง patch ใหญ่ยิงยาวไปทั้งปีเลยอ้อแล้วอีกหนึ่งตัวละครสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ที่จะมีบทบาทใน Nod-Krai คือ Skirk นั่นเองนะอันนี้เดาเพราะในเว็บหรือในวิดีโอเนี่ยไม่ได้พูดถึงโดยตรงแต่ก็มีคนสังเกตว่าเว็บไซต์หน้าหนึ่งที่ได้บอกไว้ว่าลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งที่อาศัยอยู่บนเกาะฮีซีอันนี้เนี่ยได้อธิษฐานต่อแสงจันทร์อันศักดิ์สิทธิ์และสู่ส่วนในใจพวกเขา พวกฉากหลังเนี่ยสีธีมต่างๆ คล้ายกับ Skirk มาก ก็เป็นไปได้ว่า Skirk อาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งหรือเกาะแห่งนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ย้ำอีกครั้งว่าอันนี้เดานะเรียกว่ากาวล้วนๆ ทีนี้ผมว่าเนื้อเรื่องของ Skirk เนี่ยอีกไม่นานนี้เลยเนี่ยไม่กี่ patch เนี่ยเราจะได้รู้มากกว่านี้แน่นอนนะครับผม โอเค และนี่แหละก็คือข้อมูลของเมือง Nod-Krai เมืองที่เล่นใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เกนชินและสิ่งที่เราจะได้เจอนั่นเองนะฮะ ฟังแล้วเป็นไงบ้าง ส่วนตัวผมค่อนข้างตื่นเต้นนะได้เวลากลับมาเล่นเนื้อเรื่องเกนชินอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ <laughs> เพราะว่าอารมณ์เหมือนเขาจะขมวดปมหลายๆอย่าง ก่อนที่จะเข้าสู่เมืองน้ำแข็งเซนายาและเป็นบทสรุปขององค์ใหญ่องค์แรกในเกมนี้แล้วนะอ่าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่เรายังไม่ได้พูดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถกกันได้นะ ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไปต่อหน้าตาประมาณไหนซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะไม่น่ารู้จนกว่า patch จะถูกปล่อยออกมาจริงนั่นเองนะฮะวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบจนถึงตอนนี้เลยนะแล้ววันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย